สวัสดีครับ พบกันแบบตัวเป็นๆบ้างนะครับ ไม่ได้เจอกันสดๆมานานแล้ว วันนี้ไม่ได้มีอะไรจะมารีวิว แต่ว่าจะมาประชาสัมพันธ์ให้ทาง Olight นิดนึงก็คือวันที่ 5 ถึงวันที่ 10 สิงหาเนี่ยเขาจะมี promotion ประจำเดือนสิงหาของ Olight นะฮะกระเป๋านี้มาให้ดูก่อน จริงๆผมไม่ได้ตั้งใจจะมาให้ดู แต่วันนั้นไปเผลออวดโพสต์ลงในเพจใบเนี้ยทาง Olight เขาส่งมาให้ผม ใน promotion เดือนสิงหาของ Olight เนี่ยเขาจะเริ่มตั้งแต่ถ้าเป็นสมาชิกระดับ Silver จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 5 สิงหา 6 โมงเย็นไปจบเอาวันที่ 10 สิงหาตอน 4 ทุ่มนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นสมาชิกระดับทั่วไปหรือสมาชิกใหม่อะไรก็แล้วแต่ ก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 6 สิงหา ไปจบเอาวันที่ 10 สิงหาเหมือนกันเวลา 4 ทุ่ม เวลาเริ่มต้นก็พร้อมๆกันคือ 6 โมงเย็น แต่ว่าสมาชิกทั่วไปเนี่ยจะได้ช้ากว่า Silver มันมีเงื่อนไขมีของแถมของพรีเมียมอะไรเนี่ยเยอะมากเลยในการจัดโปรคราวนี้เพราะว่า Olight เขาห่างเหินการจัดโปรมาหลายเดือนเหมือนกันนะ ใบเนี้ยที่ถามกันมาเยอะๆเนี่ย มันเป็น Olight Bag นะครับ ก็เขาจะมีอย่างเงี้ยเป็นกระเป๋าทรงคล้ายๆกระเป๋าถุงช้อปปิ้งแต่ว่าวัสดุการตัดเย็บดีมากเป็นผ้า canvas หนาๆเลยนะ ไม่ใช่เป็นของพรีเมียมเหมือนแบบ เกรดกระหลงโป้งอะไรธรรมดานะไอ้ตรงนี้ก็เป็นผ้าใบอย่างดีตรงสายเนี่ย ขนาดความกว้างเนี่ยนะความกว้างคือส่วนนี้ 34นะความสูง 39 เซนนะแล้วก็ความหนาส่วนหนาของ ก้นกระเป๋าแล้วก็ด้านข้างกระเป๋าเนี่ย 10 เซนรวมๆเป็นปริมาตรออกมาแล้วก็ได้ประมาณ13 ลิตรกว่าๆนะถ้าคนที่ถนัดที่จะดูเป็นลิตรนะฮะ คล้องแบบนี้ได้สบายๆเลยนะขณะผมเป็นคนที่ไหล่กว้างๆไหล่ใหญ่ๆนะ อ้วนๆนะแล้วก็ความหนาของผ้าใบเขาเนี่ยเขาเหน็บพวกอุปกรณ์พวก อย่างเงี้ยได้เลยนะครับเนี่ยผมเหน็บไฟฉายให้ดู มีดพับ ให้ดูกันใกล้ๆนะครับ เป็นผ้าแคนวาสอย่างดีเลยนะด้านใน น่าจะมีเคลือบกันน้ำนิดๆด้วยนะฮะไม่แน่ใจยังไม่ได้ลองโดนน้ำแต่ว่าผ้าพวกนี้ใหม่ๆมันก็กันน้ำงั้นนะฮะ ก็สวยดีเหมือนกันผู้ชมถามมาดูในเพจผมก็อย่าลืมผมใส่ description ไว้ให้ใต้คลิปเพราะว่าถ้ามาพูดเนี่ยมันจะ ยาวมากมายไปนะฟังไม่ทันด้วยอ่ะพอฟังไม่ทันแล้วเดี๋ยวเสียโอกาสนะ สมาชิกทั่วไปสมาชิกใหม่เนี่ยเข้าไปลงทะเบียนใหม่เขามี i3E EOS ให้ก่อนเลยใส่ไว้ใน shopping cart ให้เราฟรีๆก่อนเลย 1 อัน ดีนะ i3E EOS เนี่ยเป็นไฟฉายระดับคอลเลกชันของ Olight เขาแหละราคาไม่แพงหรอกแต่ว่าก็หลายร้อยอยู่เหมือนกันมีสี 6 สีเลยนะรอบนี้แต่เขาจะสุ่มให้เราเลือกสีไม่ได้ อันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกัน นอกจากนี้ยังมีของพรีเมียมอีกเยอะ ไม่ใช่แค่พรีเมียมนะฮะ ในรายการที่เขาลดราคาเนี่ย เข้าไปดูได้เลยตอนนี้ เข้าไปดูได้เลย คิดว่าคลิปนี้ออกเนี่ยคงจะเริ่มงานแล้วล่ะ ก็จะมีราคาที่ลดลงน่าสนใจมาก ขนาดรุ่นใหม่ๆอย่าง Olight prowess ตัวที่เป็นคบไฟนะ ตัวนี้เป็นของใหม่เลยนะ แต่เอามาลดแล้วอ่ะ คุ้มมากเลยนะตัวเนี้ย น่าใช้ แล้วก็มีรีวิวออกไปก่อนหน้านี้แล้ว Olight prowess เดี๋ยวผมใส่ลิงก์ไว้ให้ดูอีกเหมือนกัน น่าใช้อีกเหมือนกันตัวนี้ ตัวเดียวคุ้มเลย 5000 Lumens เจ๋งมาก เป็นของใหม่ล่าสุดนะครับ จริงๆไม่ใหม่มากหรอก แต่ว่าในไทยเนี่ยเพิ่งจะมาพร้อมเปิดตัวตอนนี้ของฝรั่งเขารีวิวกันมาสักพักหนึ่งแล้ว อันนี้ก็เลยเอามาให้ดูนะครับ ดีนะผมตัวนี้ถูกใจมากเลยท่านที่จะไปแคมปิ้งไปอะไรเป็นกระเป๋าเสริมสำหรับใส่เสื้อผ้าเปียกหรืออะไรพวกนี้ก็ใช้ดีหรือว่าเป็นกระเป๋าที่จะช้อปปิ้งเกินเวลาไปต่างประเทศอะไรก็ใช้ใบนี้ได้ช้อปปิ้งเกินเวลาก่อนจะกลับขึ้นเครื่องบินเราเข้า gate แล้วจะมีร้าน duty free อยู่ใน gate หลัง gate เนี่ยเราก็ซื้อแบบนี้แล้วก็ carry on ขึ้นมาแถมอีกนิดนึงอ่ะเป็น extension จากปกติ ซึ่งส่วนมากเขาก็จะไม่ได้ ว่าอะไรถ้าไม่ได้ เป็นแบบ เยอะๆ ใหญ่ๆ มากๆนะเอาเอื้ออำนวยกับร้าน duty free กันอยู่แล้ว ไฟฉายตัวดีๆ มีเยอะเลยที่ ลดเนี่ยลด ทุกรุ่นเลย รวมทั้งมีดพับ มีดพับนี่วันนี้ผมไม่ได้เอามาโชว์ มีดพับดีๆเขาก็มีหลายๆรุ่นนะ Oknife เนี่ยไม่ได้เป็นมีดที่ทำมาเล่นๆแล้วทำมาจริงจังแล้วตอนนี้น่าใช้ แล้วก็มีตัวใหม่เป็นมีด fixed blade ใบตายด้วย น่าสนใจมากเลยลองเข้าไปดูกัน เดี๋ยวผม insert รูปไว้ให้ดูด้วยก็ได้ว่าเป็นรุ่นไหนนะ 3,000 กว่าบาทน่าใช้มากเป็นเหล็กเกรดสูงเลย ลองไปติดตามมาดูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ